ผมประมาณใช่ไหม
ประมาณพอประมาณ
งั้นเราต้องเอาใส่ช้อน
โอ้
ใส่ด้วยพี่น้อง โอเค
ชอบ
อ๋อแล้วแต่ชอบเนาะไม่ว่ากัน
สูตรเยอะแถวยโสอ่ะที่เคยไปนั่งกินตามร้าน
ไม่ตายตัวจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้องมาพี่น้องมากมือนี้มูมาเล่นนำเลยค่ะมากับพี่บ่าวแดงเนาะ เพื่อนหญิงลาล่ามีคนถามหาหลาย ก็เลยสิจัดก้อยด้วยค่ะมือนี้ โอ้ อันดับแรกเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลย เอาเผ็ดไหมหัวหน้า
ได้
ได้เป็นบ่
นี่แหละพอดี
มือหนักมือหนัก
<laughs> นี่ของแท้มันบาย
ดีแท้
เกลือลงไป
เดี๋ยวจะเอายางออกไว้ให้นะครับผม เห็นของหมวยปรุงให้ชิม
เกลือลงไปเนาะ ใส่เกลือมันจะได้เพิ่มความนัวขึ้นมา เกลือ โอเค แล้วก็ปลาน้อยนึงค่ะ ขาดบ่ได้จ้าที่เด็ดของเรา
ผงนัว
ของนัว
ตามใจชอบ
พี่ เราแดงไม่ค่อยชอบเลยนี่
ใช่
มันแยะบ่
ใช่ ใส่เอาแค่ความหอมดับคาว
คนค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นร้านลาบเพิ่นสิแบบคนแห้งๆนะแต่ว่าอันนี้มันสิเสียงดังไง พี่ใส่ดีให้หน่อย ขอดีหน่อย
พี่มีดีไหม
มีดีไหม
ชอบขมไหมถามก่อน
กะขมได้
ขมประมาณใช่ไหม
ประมาณพอประมาณ
งั้นเราต้องเอาใส่ช้อน
โอ้
ของแท้ของแท้ ปึ๊บลงไป
อืมพอดี หวาน เปิดปากไหม
เปิดต้มยัง พี่ชิมไหมล่ะ
เราต้อง ไม่
หวานแล้วมันจะหอมมันน้ำผึ้งเลยนะ
น่ะ
ใช่มันจะหวานหอมเหมือนน้ำผึ้ง
โอ้ยถ้างั้นเขาจะกินน้ำผึ้งทำไมเนาะเอานี่มากินแทน
มันหายากด้วยอันนี้นะพึ่งมันหาง่ายใช่
บอก เฮ้ยชิมได้ป่ะนี่
อ่ะมาชิมกัน
บอกว่าจะชิมอันนี้ก่อน
อ๋อคนละชิม
เดี๋ยวขอเติมน้ำปลานิดนึง ได้ทุกอย่างแล้วเหลือความ นัว
<laughs> ขมละ
ขาดเค็มนิดนึงขมได้แล้ว มันบ่ได้ขมแบบขมปีนะพี่น้องมันขมหวานๆอ่ะ
มันขมหวานใช่
ตามมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเดี๋ยวบอก
เขาเรียกขมอร่อย
เวลาคนเป็นอย่างไอ้ก็บ่เบิ่งกับเขา
ฮะ
เวลาคนเป็นอย่างไอ้ก็บ่เบิ่งกับเขา
กระเบิงแฟนเจ้าของเนาะตาอะไร
สีสันเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ใช่
น้อยเดียวบ่หลายดอก ประมาณนี้นะ
ครับผม ก็จะสีสวยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ
พี่บ่าวแดงคนดี
บ่แม่นเอาของไปเก็บไง
พี่บ่าวแดงคนดีไม่ใช่คนไม่ดีนะครับ
โอเค
ใส่หอมนะครับ
ใส่
ใส่อันนี้บ่ใส่ได้
หอมเลย
ให้เจ้าของสูตรเพิ่น
ขออนุญาต ขอใส่แค่ที่แบบอยากใส่ด้วยพี่น้อง โอเค
ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวมันหลายโพด
ใส่หอมไม่หลายมันจังแซ่บ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
เป็นบางที่จะใส่หอมแดงไม่ผิดนะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบ
อ๋อ แล้วแต่ชอบเนาะ ไม่ว่ากัน
สูตรเยอะแถวยโสอะ ที่เคยไปนั่งกินตามร้านอาหารนะ เขาจะใส่หอมแดง
เรียบร้อย พร้อมรับประทาน มา ก้อย ก้อยขมอำลำเนาะจ้ะ ก้อยขมอำลำ แซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันบัดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับก้อย ข้าวเช้า หมู่มาเล่นนำ พี่บ่าวแดงมาหาว่าสิพากันไปทำบุญนะพี่น้อง มะระอ่อนๆ มะระขี้นก แซ่บ สองคนนั้นเพิ่นก็กินในคลิปเพิ่นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมีคนถามหาเนาะ ลูกโดด หอมเจียว กินกับลาบเลือด ฝนเฮาก็เซาตกพี่น้อง แดดออก ฝนตกทุกวันอยู่นี่ ลม อุ๊ย คำใหญ่คักบัดนี้ แซ่บคักพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่ เมนูก้อย ก้อยขม แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ละ อ่อน หน่วยหน่อยๆ กินน้อยเป็นยา แต่ว่ากินเยอะอะเป็นยาระบาย มา พี่น้อง คำสุดท้าย กินแล้วว่าสิพากันไปทำบุญนะพี่น้อง พอดีหญิงลาลาเพิ่นมาแต่บึงกาฬ มาไหว้พระอยู่อุบล แซ่บ เอาละเนาะจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ ก้อยขมอำล่ำแซ่บๆ อิ่มกำลังดีเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วก็สิพากันไปแบบ ไปทำบุญ ไปแบบเบิ่งของนั่นนี่เนาะค่ะ หมู่มาเล่นนำ เพิ่นมาจากบึงกาฬ แล้วก็พี่บ่าวแดงมาจากมุกดาหารเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะพากันไปไหว้พระคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด กินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ เมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ